โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับนะก็ถือว่าหลายๆเหรียญตอนนี้ก็ยังแดงกันตามที่เห็นนะครับนะมีแค่พายขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ พี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทีย หกเปอร์เซ็นต์ โอ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนอกนั้นแดงกันตามนี้เลยนะครับนะก็ถือว่า Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน นะครับนะลงมาใช้ได้เลยนะเพื่อนเมื่อคืนนี้เนี่ยลงมาหนักราวๆ แปดหมื่นสองพัน นะครับนะเพราะว่ามีอีเวนต์สำคัญในเรื่องของข่าวนะครับนะเดี๋ยวเราไปว่ากันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ที่แน่เนี่ยคนโดน liquidate ไปใช้ได้เลยฮะเพื่อนๆเรียกได้ว่าหนักที่สุดตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับตอนนั้นราคาบิตคอยน์อยู่ที่ราวๆ สามหมื่นนะครับในขณะนั้นตอนนี้โอ้โหเพื่อนๆนึกสภาพฮะ คนจะปวดมากๆเหมือนกับตอนที่ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ สามหมื่นฮะ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีที่เรากำลังจะพ้น bear market นั่นแหละนะครับนะถือว่าตอนนี้หนักหนาสาหัสจริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆ บิตคอยน์ แปดหมื่น กว่านะครับนะแต่หลายๆท่านก็ยังเจ็บปวดมากๆในตอนนี้นะครับส่งกำลังใจให้นะครับนะสำหรับสายเทรด ที่เป็นสายกระทิง ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของ Trump นะครับนะออกมาเน้นย้ำนะครับนะว่าเตรียมที่จะขึ้นในเรื่องของกำแพงภาษีไม่ใช่แคนาดาเม็กซิโกอย่างเดียวแล้วนะฮะตอนนี้ลามไปที่ทางยุโรปแล้วเพื่อนๆในตอนตอนนี้นะครับนะเพราะว่าการกำหนดภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เขาบอกว่าสหภาพยุโรปเนี่ยถูกก่อตั้งมาเพื่อทำลายสหรัฐอเมริกา แล้วก็กำแพงภาษีนี้นะครับครอบคลุมหลายประเภทสินค้านะครับรวมถึงรถยนต์ด้วยนะฮะแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่ลำดับที่สามของสหรัฐนะครับรองจากแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับพูดง่ายๆเลยว่าใครทำการค้ากับสหรัฐเยอะๆเนี่ย top ๆเนี่ยโดนหมดนะครับเพื่อนๆนะ อี ยู ก็เช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็เขาได้บอกด้วยนะครับนะว่าทางยุโรปเนี่ยไม่ยอมรับสินค้าเกษตร แล้วก็ไม่ยอมรับรถยนต์สหรัฐนะครับนะในขณะที่สหรัฐเนี่ยยอมรับสินค้าจากสหภาพยุโรปอย่างกว้างขวางนะครับนะก็ดูว่าสหรัฐรวยเพื่อนๆนะก็ดูว่าเป็นประเทศนำเข้าอ่ะดีแล้วนะครับ แหมอนาคตถ้าสหรัฐส่งออกเนี่ยผมก็นึกสภาพไม่ค่อยออกเหมือนกันเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าใครจะมีตังค์ซื้อเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวลองรอดูแล้วกันนะว่าดอลลาร์จะเริ่ม drop อ่อนค่าลงไปบ้างหรือเปล่านะครับ และอีกหนึ่งความกังวลที่เกิดขึ้นนะครับก็คือสัญญาณ recession ที่หลายๆคนเริ่มกลัวอีกแล้วนะครับนะเพราะว่าเกิดในส่วนของตัว inverted yield curve นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีนะเพื่อนๆสิบ ปีนะฮะ น้อยกว่า สาม เดือนเพื่อนๆนึกสภาพอย่างนี้ใครจะไป ซื้อ สิบ ปีถูกต้องไหมครับนะเพราะว่าโอ้โหสิบ ปีกว่าจะได้ถอนถูกต้องไหมสาม เดือนถอนง่ายกว่าผลตอบแทนก็เยอะกว่านะครับไม่มีเหตุผลที่ไปซื้อ สิบ ปีในตอนตอนนี้นะครับหรือว่ามองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือคนกลัวนะครับนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับเลยเรียกว่าเก็บเงินสดที่มีสภาพคล่องสูงๆอย่าง สาม เดือนน่าจะดีกว่านะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดในเรื่องของ inverted yield curve นะฮะ มันก็จะตามมาด้วยเส้นเทาๆตรงนี้นะครับถ้าเราดูแดงๆตรงนี้คือเกิดในเรื่องของความ ผิดผันนะครับนะผันผวนไม่ใช่ผันผวน ผิดเพผิดผีหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะเรียกเดียวว่า ผลตอบแทนมันเพี้ยนๆไปนะครับนะพอมันเกิด inverted yield curve เนี่ย จนติดลบแล้วมันจะเป็นเส้นแดงๆแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็จะเกิด recession และหลายครั้งแล้วกันเอาแบบนั้นแต่ไม่ได้ว่าทุกครั้งนะเพื่อนๆแต่หลายๆครั้งนะครับถ้าเราดู inverted yield curve ตามด้วย recession inverted yield curve ตามด้วย recession inverted yield curve ตามด้วย recession inverted yield curve recession รอบนี้ inverted yield curve โคตรเยอะเลยฮะโคตรใหญ่เลยใหญ่ที่สุดเลยนะตั้งแต่หนึ่งเก้าหกห้านะฮะ คือมันต่างกันเยอะนะฮะ ก็พูดยากเพื่อนๆว่าจะ recession หรือเปล่านะครับนะไม่รู้ Trump จะทำอะไร เพื่อที่จะให้รอดพ้นจาก recession ได้หรือไม่นะครับนะถ้าเราดูนะผลตอบแทน สาม เดือนฮะ สี่จุดสาม นะครับผลตอบแทน สิบ ปี สี่จุดสอง นะครับเพื่อนๆนะแบบนี้คนก็ไปซัดแต่ สาม เดือนจะดีเสียกว่านะครับนะแต่ให้เห็นในเรื่องของความกังวลแล้วกันที่เฮ้ยไม่แน่ไม่นอนนะครับนะสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆจะว่ายังไงนะครับนั่นหลังจากนี้อันนี้ก็ต้องจับจ้องการดีก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่กดดันตลาดอยู่ในตอนตอนนี้นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับนะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ราคา บิตคอยน์ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ แล้วก็ทันทีนะฮะก็คือ อี ที เอฟ flow นะครับนะเพราะส่งผลโดยตรงมากๆนะครับถ้าเราดูเนาะ อี ที เอฟ flow นะครับติดลบเมื่อไหร่ติดลบเมื่อไหร่หรือว่ามีแรงเทขายจากรายใหญ่สหรัฐเมื่อไหร่ราคาบิตคอยน์ก็จะลงลงลงเสมอๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เมื่อลงหนักเนาะ ลงไป แปดหมื่น กว่านะครับถ้าเราดู อี ที เอฟ flow ต่างๆ outflow ออกไปเยอะเหมือนกันนะครับเยอะที่สุดเลยตั้งแต่เกิดมาเลยในณขณะนี้เป็นพันล้านนะครับถ้าเราดูนะเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบห้านะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะฮะวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าเมื่อวานนี้ขออภัยเมื่อวานเซอร์ หนึ่งพัน ล้านนะฮะเมื่อวานนี้ สามร้อย ล้านนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเลขจาก BlackRock จะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ก็คงไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านหรอกคิดว่าน่าจะมีแรงเทขายที่เยอะแหละแต่ก็จะน้อยลงมากว่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับทีนี้ถามว่าเรายังมีโอกาสหรือเปล่านะครับนะก็ต้องพูดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆถ้าเราดูในเรื่องของกราฟเนี่ยก็ทำในเรื่องของ Wyckoff Reaccumulation อยู่นะครับตอนนี้เราอยู่ในจังหวะที่เป็นสปริงนะฮะก็หวังว่าสปริงจะมาจริงๆนะกันนะครับนะหวังว่าสปริงรอบนี้จะเป็นของจริงแต่เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าต้องรอให้มีแท่งเทียนกลับตัวหรือว่าราคากลับมายืนได้นะครับตอนนี้มันยังลงอยู่นะก็เดี๋ยวรอดูมันจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนะรวมถึงถ้าเราดูนะฮะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เคยเกิดแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเกิด double top เมื่อไหร่หรือว่าเกิด M pattern ที่หลายๆคนเห็นภาพแล้วแบบโอ้โหหยีนะเพื่อนๆหลุดเรียบร้อยฮะรอบปีสองพันยี่สิบสามนะเราจำกันได้ไหมนะครับนะเป็นการพัมรอบแรกหลังจากที่ผ่าน เอฟ ที เอ็กซ์ ฮะ เอฟ ที เอ็กซ์ ตรงนี้เนาะ เปลี่ยนขึ้นมา M pattern นะหลุดด้วยซ้ำหลุดเต็มข้อเลยนะฮะแล้วทะลึ่งเด้งกลับขึ้นมาทันทีฮะ ลงมา ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด Fibo ฮะรอบนี้ สองพันยี่สิบห้า ครับ M pattern หลุดเปี้ยง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับนะก็ถือว่าเราลงมาต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน แล้วใช้ได้เหมือนกันเพื่อนๆเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับนะถ้าราคา บิตคอยน์ลงมา แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยก็หมายความว่ามันลงมาราวๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอเคเลยนะครับนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า cycle นี้ ลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะและหลายครั้งรอบนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หนักสุดเพื่อนๆหนักสุดแต่หลายๆครั้งรอบนี้อ่ะดูนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ รอบนี้ รอบนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ น่าจะเท่าไหร่อ่ะอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบนี้ซัดเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติมากๆนะครับนะก็ถือว่าถ้าเราดูนะครับนะในช่วงตอน bull run สองพันสิบเจ็ด เวลามันย่อมันก็ย่อจนนึกว่าจะตายไปแล้วนั่นแหละเพื่อนๆถ้าเราดู สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอๆนะฮะยับยับเลยนะตอนนั้นนี่หนักกว่านี้เยอะนะฮะ รอบนี้ถ้ามันจะไปก็ถือว่าต้องจับจ้องให้ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องไปเดานะครับเดี๋ยวรอ week มันบีบตัวค่อยว่ากันตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มันยังตัดลงมาอยู่เนาะกว่า week มันจะบีบตัวแบบเนี้ยลงแล้วก็เริ่มบีบตัวขึ้นมาเนี่ยอีกสักพักลงและบีบตัวขึ้นมาสักพักเปลี่ยนจากแดงเข้มกลายเป็นแดงอ่อนเนี่ยอาจจะรอสัก สองสาม อาทิตย์เลยนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเริ่มมีการบีบตัวเมื่อไหร่ถ้าเริ่มมีการบีบตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ต้องรีบอะไรตอนนี้รอดูกันไปก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ